Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน
พวกเราชาวตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังสู้สู้
ชาวสุรินทร์พร้อมสู้เพื่อช้างไทยของเรา
กลับมาที่รายการของเรานะครับ Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านนะครับรอบนี้เป็นรอบของกระทิง Singing Contest แล้วเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนน้องจีจี้นะ
ใช่แล้ว
อายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปีขั้นอะไรแล้วมหกมหกน้องกอล์ฟอายุเท่าเขาไหม
สิบเจ็ดเหมือนกัน
สิบเจ็ดเหมือนกันนะฮะและหนูนะคะลูกน้ำน้องลูกน้ำ
จบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะจบแล้วเหรอคะ
ค่ะ
จบมหกหรือไงเนอะ
จบปตรีค่ะ
ทำงานอะไรคะ
ร้องเพลงค่ะ
ลองที่ไหนอะ
ผับในเมืองตรังค่ะ
ตามผับตามอะไรอย่างงี้นะเออ
ผับเพื่อชีวิต
คนแรกจังหวัดสุรินทร์น้องวาวาครับ
วาวา เดี๋ยวนะใครเลือกกำไรให้หนูตั้งแต่กับสีผิวดีจังเลย อุ้ยตายแล้ว
อายุเท่ากันเลย
อยากจะบอกว่าสีผิวช่างตัดกันด้วยสิ มาใครหนูมาใครวาวา
มากับคุณพ่อคุณแม่
โอ้ยหน้าเหมือนคุณแม่เลยนี่ยืนกับคุณแม่นึกว่าเป็นน้องสาวเลยนะ
เหมือนเด็ก น้องเอ็มเรียนจบแล้วหรือว่าทำอะไรครับ
จบแล้วครับผม
มีแฟนยัง
มีครับ
เหรอโอ้มีด้วยเออแฟนมาป่ะไหน
มาครับ
ไหนไหนแฟนเรา
นู่นครับ
โน่ชี้สุ่มเลย
คนไหน
แฟนอยู่ไหนโน่น
บอกว่า
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะถือไฟไฟสีเขียวป่ะ
ครับครับผม
เด้ เด้แฟนเขาไม่ธรรมดาเด้
อายอายอาย
เด้ชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
พลอยครับ
น้องพลอย
ครับผม
พลอยจ๋า
จ๋า
จ๋าทำไม
จะจ๋าทำไมกันชื่อเอ็ม
แค่ชื่อเอ็มแค่ชื่อเอ็มเลยพลอยจ๋าจ๋าทำไมล่ะพลอยจ๋าเลยพลอยจ๋า
พลอยจ๋า
จ๋าเอ็ม พลอยจ๋า เออรักพลอยนะอันนี้
พูดให้เขาได้ยินดิ
พูดให้เขาได้ยินไม่ได้เหรอรักพลอยนะ
รักพลอยครับ
เอ๊ะไปไป ผมบิ๋มอายุเท่าไหร่ผมบิ๋ม
ยี่สิบเอ็ดปีนี้ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดปีนี้เนาะโอ้ขนตาขนตาเรานี่เราเรา
ใส่เยอะไป
ติดมาใช่ไหม
อันนี้เป็นมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมอืมอืมอืม
ค่ะออกมาจากท้องแม่ก็เป็นอย่างนี้เลย
จริงหรือเปล่าเหรอมีเชื้อลิงไหมมีเชื้อลิง
จริง
เขามีแต่เชื้อแขกเวลาถามเนาะ
อ๋อเชื้อแขกอ๋อมีเชื้อแขกไหมมีเชื้อแขกไหม
เออ
ไม่มี
ไม่มีนะ มากับแฟนไหมมากับแฟนไหม
ไม่มามากับพ่อแม่ค่ะ
ไม่มา โอ้ โอ้พ่อเพื่อชีวิตเหรอ
น่าจะเป็นพ่อเอ็มมากกว่า
ค่ะ
พ่อหล่อเนี่ยพ่อหล่อถ้าเรามีเขาเราหน้าเหมือนพ่อมากนะเรา รอบนี้กระทิง Singing Contest ซี พี พัดลมมีร่ากระดาษเช็ดหน้าคลีเน็กซ์เครื่องปรับอากาศพานาโซนิกครับเรฟลอนเซเว่นอีเลฟเว่นผ้าอนามัยลอรีเอตและมาม่า
น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh Pepsi เอ เจ ดี วี ดี Home Theater แปรงสีฟันซอลเครื่องทำน้ำอุ่นรินใน Attack Easy แว่นท็อปเจริญและโรซ่าพร้อม
เริ่มคู่แรกทีมตรังเลือกป้าย ซี พี เจอน้องเอ็ม ทีมสุรินทร์เลือกป้ายรินในเจอน้องกอล์ฟในเพลงส้มซานของเสกโลโซ
วัยพอๆกัน สิบเจ็ดต่อ สิบเก้า อันนี้มีแฟนแฟนมาแต่นี่แฟนกำลังนอกใจไปมีคนอื่น มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนทางบ้านว่า
แฟนชื่ออะไรก็ได้
แฟนชื่ออะไร
ชื่อนุ่นครับ
เอา
นุ่นเราเลิกกัน
ลูกเอ้ยไป
ว้าวดีมาก ก่อนแน่นๆไอ้น้องโอเคเปล่า
โอเคครับ
มีอะไรอยากจะพูดกับนุ่นหน่อยไหมโอ้ยเร็วที่บอกนุ่นไป
ครับ ทำ
ครับ
ทำเพื่อนุ่นนะ
เนี่ย ทำเพื่อนุ่นเดี๋ยวจะดูว่าทำเพื่อนุ่นได้สักเท่าไหร่ พร้อม ดนตรีมา
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืน หลับลงคลาใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉัน
โอเค
เก่งเก่งเก่ง
โอเคใช้ได้ใช้ได้นี่ลูกทะเลไม่มีการเมาคลื่น
อ่า อ่า
มองไกลไว้ตลอดมองไกลไว้ตลอดเหมือนว่าฝั่งอยู่ไหนฝั่งอยู่ไหน
อ่า
ทำไปทั้งสิ้นหกสิบแปดวินาทีครับ
ทำไปเยอะครับ เอ็มมาเอ็มเสียเปรียบทั้งความสูง เสียเปรียบทั้งน้ำหนักแต่ว่ามีแฟน มีกำลังใจมาด้วย
อ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอ็ม
เอ็ม
เราจะคอยเชียร์เอ็มอยู่ตรงนี้นะ
เราจะคอยเชียร์เอ็มอยู่ตรงนี้นะ
ถ้าน้อยกว่าหกสิบแปด
น้อยกว่าหกสิบแปด
ไม่ต้องมามองหน้ากันอีกนะ
ถ้าถ้าพี่กิ๊กไม่พูดจะบอกอะไรครับ พูดเอง
สู้ๆ
เฮ้ยเพื่อพลอยเพื่อพลอยเมื่อกี้ก็สู้เพื่อนุ่นไปแล้ว
เพื่อชาวสุรินทร์ทุกคนแล้วก็เพื่อพลอยครับผม
พร้อม ดนตรี
โอ้ย
เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ แล้วฝันล้ำเมื่อภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฟ้าลมลม ก็ลมชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว
เอ็มไม่เป็นไรเอ็ม
เอ็มไม่เป็นไร
เขาพยายามแล้วพี่นั่งอยู่บนหัววัวอยู่นานมาก
ทำมาทั้งสิ้นนะครับห้าสิบเก้าวินาที
ห้าสิบเก้าวินาทีไม่ได้
ทีมตรังเก็บคะแนนขึ้นนำไปก่อน สิบต่อศูนย์คะแนนคู่ต่อไปสองสาวบุ๋มบิ๋มปะทะลูกน้ำในเพลงสาวดำรำพัน
อ่าเราได้เปรียบเราได้ได้เปรียบตรงไหนวะ
ทำไมฮะไม่มีฮะผมอยากจะบอกนี่ลูกน้ำนี่อยู่จังหวัดตรังนี่ราชาเรือกล้วยนะครับ
เป็นยังไงครับพี่
เล่นเรือกล้วยถึง จังหวัดตรังจังหวัดตรังมีเรือกล้วย
ของดีเมืองตรังเหรอเรือกล้วย
เมืองตรังมีป่ะมีเรือกล้วยป่ะไม่มีเหรอบานาน่า เล่นกีฬาไหมลูก
ไม่ค่อยได้เล่นค่ะ
แล้วหนูล่ะ
บุ๋มบิ๋มเล่นกีฬาไหมครับ
ไม่เล่นเหมือนกันค่ะ
ไม่เล่นเนอะต้องเอาคะแนนคืนมาให้ได้นะอ่ะโอเคมาบุ๋มบิ๋มนะครับสาวดำรำพันเอากระโดดขึ้นเลยไหวไหมลูก หนึ่งสองสามแวบ
พร้อมดนตรี
โอ้ใจของชายนั้นไม่แน่ ชอบพันแปรรักไม่แน่มีแปรพันก่อนเคยรักถนอมดังดวงจันทร์ส่วนพี่นั้นเป็นอย่างลืมลงคอ พ่อพระชัย
เฮ้ยเร็วจัง เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรลูกมีอะไรมีอะไร
ทำไมอยู่ๆฟาดลงไปเลย
มีอะไรมีอะไร
เป็นไรไหมเดี๋ยวเป็นไรก่อน
เมื่อกี้มีอะไรก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าหนูจะรีบลงทำไมลูก
ไม่เป็นค่ะ
เฮ้ยงงเลย
มันเปลี่ยนทิศมันเวียนมันเวียนทิศมันเปลี่ยนทิศวัวไม่บอกหนู ไอ้ยะ
เออคุณกิ๊ก
ป๋าครับเป็นสถิติใหม่
อ่า
ครับ
เป็นสถิติใหม่
ไม่เคยมีใครทำได้เร็วขนาดนี้ เป็นสถิติใหม่
น้องบุ๋มบิ๋มนะครับทำไปได้
จำไปทั้งสิ้น
ยี่สิบวินาทีครับ
ครับ
โอ้ยตายตาย
โอเคถูกครับ
ฟังเพลงไปท่อนเดียว
ไป
โหเฮ้ยพี่ขาขายาวเท่าเท่ากัน
ขาพอๆกันแต่การขึ้นกระแทกแรงเยอะ
อ่า
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมดนตรีมา
เอาใจของชายนั้นไม่แน่ชอบพันแปลรักไม่แน่มีแปรผันก่อนเคยรักถนอมดังดวงจันทร์ส่วนที่นั้นเป็นยังลืมลงพอพอพระทัยแล้วพระทัยแล้วแล้วสาวนาบอกมีข้าววาสนาซ้ำนอง ซ้ำนองพี่มองคำว่าดำ ใจน้องช้ำมีตั้งแต่รำพันวาสนาสาวดำพี่ช่างทำเออ
สบายสบายหาท่าลงหาทางลงสบายสบายคือยังไงก็ชนะ
โอ้ สามสิบเจ็ดวินาทีนะครับสามสิบเจ็ดวินาที
ครับ โอ้นำโด่งเลยตัง
จบช่วงแรกทีมตรังนำห่างถึง ยี่สิบต่อศูนย์ คะแนน
ยี่สิบต่อศูนย์มีผล
ยี่สิบนี่มีผลนะครับถ้าคนสุดท้ายร้องดีทั้งคู่เนี่ยสุรินทร์จะหนาวนะครับเพราะว่าต้องไล่ตั้งยี่สิบคะแนนนะฮะ
มีผลเลย ครับ อาจจะช่วงหน้ากลับมาครับ Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน